อุ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยปลาเต็มเลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาสูบสระครับผมนี่ตอนนี้เราอยู่ที่สระน้ำแล้วนะครับเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าปลาจะเยอะขนาดไหนนะแต่ดูจาก เนี่ยดูจากตอนนี้แล้วก็ พอสมควรนะพอสมควร เห็นไหม เดี๋ยววันนี้เราจะสูบสระแล้วก็ปิ้งปลากินกันนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังมานะฮะ มาแล้วมาแล้ว โอเคโอเค ช่วงนี้ก็ทีมงานกำลังตั้ง ตั้งสูบนะครับผม นี่รถไถฮะ พี่เปาครับพี่เปาของเราครับผมพระเอกพระเอก คอยดูว่าพี่เปาจะลงสระไหมครับวันนี้ฮะถ้าไม่ลงกะว่าจะถีบลงนะครับ
ลอมเตอ
นี่พี่ชาติพี่ชาติเหมือนเดิม
อ่ะเออเออดิฟันโล
ดูปลาครับผมมานี่
เก่งมาเนี่ยติด รุ่นรุ่นรุ่นนี้
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดู
รุ่นกล้อง
เริ่มแห้งแล้วนะครับผมเริ่มแห้งแล้ว อุ้ยปลาปลาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โดดกันใหญ่ครับดูฮะเต็มเลยเห็นไหม อุ้ย
ตัดก็ต้อง ถ้าได้ใช้เออเรื่องวัน
นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้จะได้ชาร์จอีกโอ้เราตรงใต้โทรตะกอน
อุ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยปลาเต็มเลย
จอกវាស្អិតណាវាវាថាវាមិនបានស៊ីគេនៅសៀបយូសៀបយូ
จับแล้วเริ่มจับแล้ว
ให้คุยสกัดป้าเป่าเป่าคุยสกัดเลย ให้คุยสกัดเลยเป่า
ครับตอนนี้ก็กำลังจับอยู่นะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นแบบ ตรงที่ขุดไว้อะแล้วแล้วมันลึกมันลึกกว่าเพื่อนเนาะ ใช่ครับน้ำก็ยังมีอยู่ สูบก็ลงได้แค่นี้ วันนี้น่าจะจับไม่หมดครับน่าจะจับไม่หมดปลาน่าจะเหลืออยู่เต็มนี่แหละ ตอนนี้ก็กำลัง จับจับไปเรื่อยจับไปเรื่อย เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้ เห็นไหมเห็นไหม ปลาอยู่ในเนี้ยเต็มเลย แต่มันสูบน้ำออกไม่ได้ สูบไม่ถึงครับสูบถึงแค่นี้ เดี๋ยวก็จะจับไปเรื่อยจับไปเรื่อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับผม นี่ครับผมมาดูผลงานของเราวันนี้นะครับผมนี่เห็นไหม ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่มีทุกชนิด ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม แต่มันน่ากินมากดูดิดูช่อนดิโอ้ ดูดิ ไซส์แบบอือหือ น่ากินมากครับผมเห็นไหม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดูเนี่ย เบิ่มเลย โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราแยกปลาก่อนเดี๋ยวเราแยกปลาแป๊บหนึ่งอันนี้ก็เป็นปลาที่แยกนะครับอันนี้ก็จะไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เห็นไหมโอ้ไซส์แบบ น่ากินมากน่ากินมากไซส์นี้ แล้วก็จะมีนี่ครับเล็กลงมาเล็กลงมาก็จะใส่ถังเฮ้ยกระบะผสมปูน แล้วก็อันนี้ อันนี้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ไม่ค่อยเยอะนะไม่ค่อยเยอะปลาดุก หมอก็มีแพทย์แพทย์
ปลา
<laughs> อันนี้เป็นตัวที่ตายครับพวกที่ตายก็จะแยกไว้ต่างหาก
พอทุยไปเอาเก้าอี้มาให้นะ
และนี่ก็เป็นเมนูของเราครับอือหือ มันน่ากินมากครับพี่น้องครับเห็นไหมครับโอ้โห สุดยอดครับผมวันนี้ครับ นี่ครับอันนี้ก็กำลังปิ้งย่าง ตัวไหนที่ตายก็จัดการ ตัวไม่ตายก็จัดการ กินครับวันนี้กิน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 มามากินด้วยกันครับผม ลุยครับลุยลุยลุย นี่ครับ กำลังนั่งกินกันอย่างอร่อยอร่อยครับผม ทีมงานทีมงาน ช่วยกันจับปลาจับเสร็จก็มานั่งกินครับสบายๆชิวๆบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนอกครับผมแบบนี้แหละครับบ้านนอกบ้านนอก บรรยากาศแบบเซราะกราวครับผม นี่ครับที่เด็ดของปลาช่อนครับอยู่ตรงนี้ครับ นี่พุงปลาครับผมโอ้ยใครไม่เคยต้องลองครับเมนูนี้เด็ดจริงครับใครไม่เคยต้องลองนะครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ
เอ๊ะมากินด้วยครับ
อายเขา
หลัง
เอาเป็นรสชาติ
หลังจากที่เราจับเสร็จนะครับผมนี่ก็
บายมาจานเลยเหรอ
เราก็เผาปลากินครับ
ใหญ่เกินตัดออก เดี๋ยวเคี้ยวไม่ขาด รอยัง
รอแล้วกินเลย
อร่อย
รสชาติเป็นไง
เออ
โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับ กำลังมันครับกำลังอร่อยครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
แน่นๆนะครับ
ទីគាត់អញ្ចឹងធ្វើឲ្យបងប្អូនច្រើនយ៉ាងងើប។